สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้หลังเลิกงานหวีสิพาพี่น้องมาชมธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเฮาจ้า เริ่มจากที่ทำงานก่อนจ้า ตอนนี้ยังอยู่แคมปิ้งอยู่ แล้วก็ภาพมุมสูงสิมองเห็นทะเลเนาะจ้า แล้วก็หมู่บ้านบนภูเขา ส่วนกลางนี่ก็สิเป็นแคมปิ้งจ้า ส่วนต้นนี้ก็สิเป็นต้นเชอร์รี่ที่อยู่ในแคมปิ้งนี่ล่ะจ้า ต้นใหญ่ใหญ่ เอาบ่ได้จ้า ซิมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บ แอปเปิลนี่ก็อยู่ในแคมปิ้งคือกันจ้า แอปเปิลเขียว ส่วนนี้ก็แอปเปิลแดง แอปเปิลแดงในแคมปิ้ง ส่วนแอปเปิลตรงนี้หวีย่างออกมาภายนอกแคมปิ้งแล้วจ้า เห็นโดยบังเอิญจ้าพี่น้องจ้า อยู่ในป่าต้นเพิ่นน้อยๆเด้จ้า แต่ว่าลูกดกดกดกจ้า ที่หวีถ่ายให้เบิ่งหวีอยากให้พี่น้องเห็น ชัดๆว่าต้นแค่นี้ต้นเดียวรอบรอบต้นเลยจ้านี่ ว่าเขาแตกกิ่งก้านสาขาออกมาแล้วก็ลูกดกดกดกจ้านี่จ้า แล้วก็ซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บพร้อม แต่ว่าบ่ได้เอาถุงมาก็เลยกิน 2-3 ลูก <laughs> ติดมือไปนำ <laughs> 2-3 ลูก ว่าจะกลับมาเก็บอีก แต่ว่าฝนตก มื้อนี้ก็ตกจ้านี่ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ มื้อที่ถ่ายนี่อากาศดีจ้า ก็เลยย่างเลาะหลังเลิกงาน แล้วก็ย่างออกมาทางถนนก็เลยเห็นลูกหม่อนบ่จ้าเพิ่นเอิ้นเนี่ย แบล็คเบอร์รี่เนาะจ้าเนาะ บ่ทันได้สุกดีปานใด แต่ว่าหวีก็หาเก็บกินที่มันสุกแล้วจ้า <laughs> บ่ได้เอาถุงเอากระป๋องมาคือกัน ก็เลยได้กินหว่างกำหนึ่งนี่ล่ะจ้า เพราะว่าเพิ่นสุกยังบ่หมด แต่ว่าถ้าจะเก็บเอาอีหลีเลือกเบิ่งเห็นบ่จ้านี่ลูกสีดำๆก็เริ่มสุกแล้ว แต่ว่าลูกสีแดงชิมเบิ่ง โอ้ยเห็นแล้วก็ยังน้ำลายไหลเนาะ <laughs> อยากกิน เดี๋ยวจะกลับไปเก็บ รอให้เพิ่นสุกคักก่อน เนี่ยตรงนี้สุกหลายแล้วจ้า ย่างมาอีกจักหน่อยก็สิมาเห็นดอกไม้ป่าที่เกิดตามข้างทางเนาะจ้า สีม่วง มีผึ้งเจาะอยู่ โอ้ยงามหลายจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวย่างมาอีกจักหน่อยก็สิเห็น ดอก ดอกหยังจำบ่ได้ <laughs> คิดบ่ออก <laughs> บ้านหลังนี้มักมักจ้าเพิ่นตกแต่ง เขาเอิ้นว่าห้องนอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งเพิ่นสิจัดแบบนี้จ้า เปิดประตูออกมาก็สิรับลมกินลมชมวิวหม้องนี้เป็นตาอยากหัวตาหัวย่างมา เจ้าของบ้านเพิ่นเอิ้นมาเบิ่ง วีมักมาถ่ายจ้ามักดอกมันงามดีแล้วก็มีหลายสี สีเพิ่นนี่บ่แม่นว่าแก่แล้วเด้อจ้าแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีหลายๆสี เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นอธิบายให้ฟังที่วีถ่ายจั่งซี้เพิ่นเอิ้นมาเบิ่งมาเบิ่งหม้องนี้บ่รู้เลยว่าเป็นหยังดอกไม้ฉันมันคือมีหลายสี มันคือมีแต่สีแปลกๆเพิ่นว่า นี่เบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่ว่าซั้นวีก็เลยถ่ายมานี่ เห็นบ่จ้านี่สีคือกระดาษน่ะจ้าแต่ว่ามันเป็นดอกจริงเด้อจ้านี่ เจ้าของบ้านใจดีใจดีวีก็เลยญ้องเพิ่นเธอจัดสวนสวยงามมาก ฉันชอบ ฉันมักมาถ่ายอุ๊ยดีใจดีใจมามามาเบิ่งว่าซั้นก็เลยได้เข้ามาเบิ่งใกล้ๆนี่ล่ะจ้า ลมเริ่มแรงแล้ว ดอกไม้คือดอกผีเสื้อเนาะจ้า <laughs> ขอโทษเด้อจ้าบ่รู้ดอกไม้บ่ได้ไปศึกษามาก็ให้พี่น้องชมเพื่อความเพลิดเพลิน สบายใจ อยากรู้ดอกหยังก็อยู่ใน Google เด้อจ้า <laughs> หม้องนี้ก็เป็นตาอยากหัวจ้า อยากถ่ายใกล้ๆหลายเพิ่นก็เข้าไปย่างเข้าไปตำแยถูกตำแย <laughs> ถูกแขนถูกขาเทิงคันเทิงแสบ ย่างมาอีกบ้านหลังนี้ก็จัดสวนสวยงามจ้า มื้อนี้พาชมธรรมชาติรอบๆตัวเนาะจ้าเนาะ ระหว่างย่างทางกลับบ้านนี่มีแต่ความสวยงามสดชื่นจ้ะช่วงนี้ เก็บเกี่ยวไว้จ้า ตอนนี้ก็ลมพายุเริ่มมา นี่ก็สวยจ้า สีม่วง สีฟ้า สีชมพูสลับกัน <laughs> ตอนนี้ก็มีดอกกุหลาบ ขาวเหลืองสลับกันจ้าสวนบ้านนี้ ส่วนบ้านนี้ก็เป็นกุหลาบแดง ดอกกำลังออกตุ่มๆหลายหลายสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสิมารับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย